กว่า
40 4 ทุ่ม 40
40 รวมยอดนะครับตัดประมาณ4 ทุ่มนะครับวันนี้เรารวมยอดได้ที่
ครับ เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะเรารวมยอดนะครับวันที่15วันนี้
15
ที่ดับเพลิงตรงนี้นะ
ตรงนี้
ฮะที่ดับเพลิงตรงนี้
ป้องกันภัย
มีเงินสดและเงินสมทบเข้ามานะครับ 19,963 บาท
ครับ
แล้วก็ที่นี่ ตลาดซอกกราวของเรานะครับ 24,940 บาท
โอ้โห
แล้วก็มีเงินโอนเข้ามาด้วยนะ
โอนเข้ามาด้วย
โอนเข้ามาด้วย
จำนวนเงิน
อีก 9,299 บาทนะครับรวม
รวมยอด
50,202 บาท
ครับ 50,502 บาท
รวมกับเมื่อวานอีก 31,000 บาท
รวมแล้วเป็น
85,202 บาทไม่รวมกับพี่น้องที่โอนมาเมื่อสักครู่ที่โอนเข้าบัญชีครับผมที่ส่งสลิปมาให้ผมแล้ว
สักครู่อีก ครับผม โอ้สุด
ก็จะหลายพันนะครับก็คาดว่ากว่าจะถึงวันที่17นี้นะครับก่อนเดินทางเราก็อาจจะมีเงินนะครับ
ยอดเพิ่มเติม
เป็นแสนเหมือนกัน
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เกิดขึ้นนะครับจากพ่อแม่พี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ตั้งใจที่จะมาบริจาคให้กับเราในค่ำคืนนี้
ครับผม
ครับผมแล้วก็รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ที่เราจะต้องเตรียมไป
เตรียมไปเยอะแยะครับมองไปไกลๆก็เห็นแล้วตอนนี้
โอ้ยเยอะเลยนะฮะ
เป็นกองภูเขาเหลากาไปเลยนะครับก็
ใช่ หากไม่มีอะไรผิดพลาด
ครับผม
ผมนพอังกอร์กับพี่แหลมบุรีรัมย์
ครับผม
จะไปมอบด้วยตนเองกับทีมงานของจังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ครับ
นี่ที่จังหวัด หนองคาย
หนองคาย ครับผม
ครับก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็อาศัยนะครับสถานที่ของเทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ใช้บรรยากาศเสียงนะครับค่อนข้างเยอะมากแล้ว
ครับผม เยอะไฟเยอะทุกอย่างเลยนะครับ
วันนี้ ใช่ต้องขอบคุณนะครับเจ้าของสถานที่แล้วก็เสียงที่รบกวนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ยินณขณะนี้ด้วยนะครับสำหรับคืนค่ำคืนนี้พวกเราชมรมนักร้องนักดนตรี
ครับผม ครับผม ก็ นักร้องนักดนตรีนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเรานะครับปกปักรักษาทุกท่านที่ไปมานะครับโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
เจ้า
เสด็จ
ฟ้าจุฬาโลกนะครับรัชกาลที่หนึ่งที่ดูแลขอปกปักรักษาพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขแล้วก็เจอกันในโอกาสต่อไปครับผม
เสด็จพ่อเราหนึ่ง บุรีรัมย์ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะส่งยอดต่างๆให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ